ค่ะมื้อนี้ก็สิพาน้องเยลลี่มาปลูกมันค่ะ เกี่ยวเขาออกแล้วก็จะปลูกมัน เป็นอาชีพเสริมค่ะ ปลูกมันหลังนา เยลลี่ <coughs> โอ้คนปลูกเน็บไปเน็บไปละเย็นเย็นเยลลี่
ปลูกมันสำปะหลังหลังเกี่ยวข้าวแล้วค่ะ
เบิ่งเย็น เบิ่งคักๆได้ลูกเน็บลงนั่น
เบิ่งอยู่
ค่ะจะพาเบิ่งน้องเยลลี่ปลูกมัน พ่อทำได้แม่ทำได้เยลลี่ทำได้ สู้ก็บ่สู้แหละ
ถือว่าเมื่อย
สู้ๆที่ละสู้สองนิ้วหันมาจักเป็นบ่เป็น
เอ้าก็เสียแล้วสิว่าสิบ่เป็น
ลองดูเดี๋ยวว่ามือนี่
บ่บ่แล้วจั่งใดสิขึ้นไปนอน
ต้องแล้วแหม่ลูกเบิ่งดูมันตัดซ้ำใดละมันเอาขึ้นเบิ่ง
อืม
เจ้าเจ้าเจ้าเลี้ยวนี่พาไปเที่ยว
โอ้ยไปบ่ได้แล้วกูเมื่อย
เอา อืมเน็บไปเน็บไปนี่ค่ะคุณค่ะพ่อกับปู่ญี่ปุ่นเราจะทำเป็นครอบครัวนะคะไม่ได้จ้างค่ะเฮ็ดเอง ว่าบ่ได้ปลูกหลายมื้อนี้วันหยุดเลยถือโอกาสพาเย็นหลีมาปลูกมัน เย็น